ทักษะในการใช้กิ่งไม้รัดนะครับ นี่แล้วก็ห่อฟอยล์มาอย่างเดียวแล้วส่วนกลุ่มนี้เอาวางจิ้มเลย มันจะแน่นไหมลูก ถ้าวางมันแน่นมันจะ ถ้ามันควันมันจะเป็นยังไง
ลมควันครับ
จะทำให้มันโปร่งขึ้นมาไหมทำยังไงเอาลองเรียนรู้นะครับ ลองเรียนรู้ เอา กองนี้เป็นไงลูกกองนี้เป็นไง ไหนดูฐานกองนี้ก่อนโอ้เป็นฐานแล้วทำยังไงแล้วตอนนี้ขั้นตอนการนี้แล้ว
ล้าง
รอปลาอยู่ กองไหนนี่
กองสี่ครับ
โอ้โหเราคอยดูฝีมือกองสี่บ้างนะครับคอยดู
ชาวล็อกครับชาวล็อก
นั่นไปได้อะไรมาได้อะไรมา เอามาทำอะไรลูก
เอามา
เอามาลองเอาหาใบตองจากธรรมชาติใช่ไหมเอาลองไป เอา กองนี้ทำยังไง มันแน่นเกินไปไหมลูกต้องให้มันโปร่งต้องทำให้มันโปร่ง เอาต้องทำให้มันโปร่ง เอาหินก้อนใหญ่กว่านี้ให้มันโปร่งออกมาไหมมันถึงจะเพราะว่าอื่นเขาเป็นฐานแล้วนะลูกเอา ลองดูแล้ว ไหนดูกุ๊กปลาหงุบนี้ทำไงลูก
โรยเกลือครับ
โรยเกลือ
ครับย่างครับย่าง
โอ้ยัดเข้าไปนะครับยัดเข้าไป
เอาไว้ฝั่งนี้ด้านหลัง
เกลือ เอา เราเป็นไงเตาโอ้โหนี่เรียบร้อยแล้วนี่พร้อมเผาใช่ไหม
พอแล้วครับ
เดี๋ยวเรามาดูฝีมือของกลุ่มนี้นะครับ
ไม่ใส่ไม้ไป
เอาบริหารกันเป็นหมู่นะลูกจะได้กินอร่อยๆต้องบริหารกัน
ไม้เราจะไม่
เอา กลุ่มนี้ได้ย่างแล้วส่วนกลุ่มนี้กำลัง วางแผนอยู่ใช่ไหมนี่ โอ้โหตอนนี้ สำเร็จเบื้องต้นเรื่องก่อไฟแล้วตอนนี้ กำลังรวมว่าจะห่อยังไง เอา เรียนรู้ครับ ต้องเรียนรู้นะครับว่าเนี่ยไฟมันอ่อนเกินไปไหมเรียนทักษะทำยังไงนั่งอยู่หลายคนถ้านั่งเฉยๆไม่ได้กินง่ายนะลูก อ้าวนั่งเฉยไม่ได้กินง่ายนะ กลุ่มนี้ก็เรียนรู้ที่อาจจะแกงมานะครับ เอา
พลิกเลยนะ
เอา ทำยังไงจะเป็นปลาเผาปลาไหมหรือปลายังไงต้องเรียนรู้ลูก
โอ้ยร้อนหน้า
เนี่ย
เฮ้ยสุกแล้ว
อ้าว
นี่สุกแล้วไอ้สัตว์ไม่ต้องยุ่ง
นะครับ ดูกลุ่มนี้ดูกลุ่มนี้ ดูกลุ่มนี้ครับดูกลุ่มนี้อ้าวใกล้ความจริงยังลองเรียนรู้เลยลูก นักเรียนกำลังหาวิธีนะครับ ว่าทำไงถึงจะสุกพอดี
คือเอาไม้สอดเข้าไปจะได้หัก
เป็นไงบ้างป๋ากล้องวันนี้เป็นไงบ้างฐานนี้เป็นไงบ้างนี่
จะได้กินไหมเนาะ
จะได้กินไหมเนาะ เอาแค่ย่างปลาเนี่ยครับนักเรียนจะได้เรียนรู้ทักษะ ยังเป็นรูปเป็นร่างอยู่ กลุ่มนี้ยังไม่ได้ลงเลยใช่ไหมนี่ จะได้กินตอนไหนกลุ่มนี้เอาแต่เรียนรู้แล้วตอนนี้ เอา กลุ่มนี้ยังพันปลาอยู่นะครับนี่ ยังห่อปลาไม่เสร็จ
มันห่อไม่ได้
เอา
เพราะเวลาไปที่ร้านเขาจะมีฟอยล์สอง
ก็เนี่ยให้เรียนรู้ไงลูกให้เรียนรู้ว่าเราต้องใช้ยังไง
ฟอยล์เดียว
เอา ดูมากลุ่มนี้นะครับ กลุ่มนี้เป็นไงบ้างลูกเป็นไงบ้างเอาฟอยล์ออกตอนนี้จะกลายเป็นปลาย่างหรือปลาอะไร
อร่อยจัด
เอานักเรียนนี่แหละนักเรียนจะได้รู้จำไม่ได้ว่าเคยย่างปลากันอยู่แล้วมันจะได้กินไหม
ไอ้เบิร์ดซอเบ มันไม่ได้เค็มเพราะเกลือหรอกไอ้เหี้ย กินมือกูเนี่ยไอ้เหี้ย
ครับเดี๋ยวดูการย่างปลานักเรียนจะได้รู้ทักษะ มันจะต่ำเกินไปไหมลูกมันจะต่ำเกินไปไหม
เฮ้ยเนี่ยถ้าต่ำเราก็ยกขึ้นไง
เอา
ต่ำผมยกขึ้นไงครับ
ถ้ามันติดมันจะไหม้หรือมันจะอะไรก่อนนักเรียนต้องเรียนรู้นะลูก ทำไงจะได้กินปลาอร่อยๆ จะเผาปลา ปลาเผาแท้หรือจะยังไง
ไอ้เหี้ยไอคิวสองแล้ว
โอ้ เริ่มช่วยกันแล้วทำยังไงถึงจะพอดี
มากี่ปีแล้ว เคยคิดไหม เหี้ยหลังติด
ครับใกล้จะได้กินความจริงไหมจะสุกไหมปลาจะสุกไหมครับลองเรียนรู้อ่ะ
ครับผม
กลุ่ม3ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เช็คความสุกยังลูกเช็คความสุกยัง
เช็คแล้วครับ
อ๋อโดยเช็คจากเหงือกปลาแดงยังไม่แดง ไม่แดงแล้วสุกเนื้อไม่ติดเอากลุ่ม3คอมเพลสครับ
แต่ว่าไม่อร่อยครับ นี่ครับกลุ่มนี้ครับ ไม่สุก
ไม่สุก
สุกอีก 4 วันไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
กลุ่ม 3 สุกแล้วส่วนกลุ่มนี้ครับมาดูว่ากลุ่มนี้
สุกอีก 4 วันครับ
เอา กำลังเรียนรู้กำลังเรียนรู้
กลุ่มนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาเราดูนะครับ อันนี้จะเป็นหมกหรือจะเป็นปลาย่างแล้วนี่ ไม่หุ้มฟอยล์จะเป็นปลาย่างแล้วเราดูว่าจะสุกขนาดไหนนะครับเด็กได้เรียนรู้อย่างเราก็ได้เรียนรู้นะครับ ให้มาพิสูจน์กลุ่มหนึ่ง เอาดูเช็คปลาดูเช็คเหงือก เช็คเหงือก ยังแดงอยู่ไหมเนื้อดูเนื้อเปื่อยไหม
อุ้ยเย็นแดงฉ่ำเลย
เอา ปลายช้อนสิเอาปลายช้อนจิ้มลงไปเลย
กินได้ครับกินได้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 
จิ้มลงไปเลยว่ามันสุกไหม
สู้ครับสู้ครับ
มีเลือดแดงอยู่ไหม มีไหมแดงไหมลูก
นิดเดียวนิดเดียวครับนิดเดียว
นิดหน่อยนิดหน่อย
ไหนครูเช็คให้ว่าแดงไหม
ต้องเอาไปอีกนิดนึง
เนี่ยเนื้อนี่เนื้อยังเหนียวอยู่แสดงว่ายังไม่สุกครับเนื้อยังเหนียวอยู่ยังไม่สุกลูก
บอกแล้วเถียงแล้วเถียงกันนั่นทำไม
เนื้อเหนียวอยู่นี่เธอกินมันก็จะดิบเนื้อเหนียวอยู่ยังไม่สุกเพราะฉะนั้น
ว่าแล้ว
อบ เราเอาไปใส่อีกนี่เนื้อนี่ไม่สุก
ฟอยอยู่ไหนวะ
ครับเหงือกแดงแต่เนื้อเนี่ยเนื้อยังเหนียวอยู่เอา
เอาฟอยอีกได้ไหม
ลองครับเอาผักไว้เป็นเครื่องเคียงก็ได้ครับเอา ยังไม่สุกนะครับเนื้อยังแดงอยู่เอา มาถ่านยังแรงอยู่ถ่านยังแรงอยู่ได้ครับ อย่าเพิ่งดับลูก ปลาย่างนะไม่ใช่ปลาอบแล้วย่างแล้วลูกต้องหั่นพริกเป็นถ่านก็เป็นปลาย่างนะครับ เป็นถ่านเป็นปลาย่างอันไหนไหน อันนี้โอ้เครื่องปรุงจิ้มแจ่วใช่ไหมนี่
ต้องมีข้าวคั่วด้วย
เอา ไปย่างให้สุกก่อนนะลูกอันนี้เป็นปลาย่างให้สุกก่อน
เริ่มแจ๋วแล้วมันเริ่มได้แล้ว อันนี้น่าจะย่างให้ไหมครับ
ถ้าไม่ให้ไหม้ก็ต้องช่วยกัน พลิกบ่อยๆนะครับไหนลูกไหนเช็คปลาดิ เอาหัวช้อนเอาวิธีเช็คเอาหัวช้อนดูเนื้อมัน ดูเนื้อนี่หัวช้อนเช็คว่ามันสุกไหมนี่ ดูเนื้อนี่โอเคอย่างนี้สุกครับอย่างนี้คือสุกครับ โอเค เนื้อนาลีนะครับสุกครับ เอากลุ่มนี้สุกแล้ว
เอาไหมตรงนี้นะ
ไหนอันไหนกลุ่มไหนลูก
กลุ่มไหนไม่รู้ครับ
กลุ่มไหนดู อันนี้เป็นไงบ้าง อ้าวพอได้ครับพอได้ นะครับพอได้ นะครับ complete นะครับ complete สมบูรณ์แล้วนะครับ mission complete ภารกิจ ย่างปลา <laughs> นะครับ